สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบ แอดมินให้รูดอยู่ที่ หนึ่ง กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับ หนึ่ง มา หนึ่งแปด นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สายวิ่งสายรูดจะได้ หนึ่งสาม นะครับผม ในรอบพิเศษ และก็ สี่หนึ่ง ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับ เจ็ด มา เจ็ดแปด นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ และก็ เจ็ดศูนย์ ในรอบปกตินะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ เจ็ด กับ ห้า นะครับผม สำหรับ เจ็ด ก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ และก็ เจ็ดหก นะครับผม สำหรับ ห้า ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ และก็ ห้าเจ็ด นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ เจ็ด กับ ห้า นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็ เจ็ดเจ็ด นะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมก็จะมี เก้าเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสี่ ศูนย์ห้าสอง และก็สามห้าสี่นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ